สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวขนมต่อนะคะ นี่เป็นขนมที่ซื้อในร้านสะดวกซื้อนะคะ อย่างเซเว่นนะ เดี๋ยวเรามาแนะนำว่าตัวไหนเด็ดควรซื้อกลับนะคะ ก็คืออันแรกเป็นตัวนี้มะ นี่ตัวนี้นะคะ อันนี้เราซื้อมาจากเซเว่นนะคะ เป็นแบบนี้นะ เป็นถั่ว คือเป็นคนที่ชอบกินช็อกโกแลตแล้วก็ถั่วมากๆ พอเห็นว่าแบบเฮ้ยช็อกโกแลตถั่วแบบต้องรีบสอยเลย เดี๋ยวลองแกะดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองชิมดู นี่นะคะชิ้นก็ อย่างนี้นะโอ้ยช็อกโกแลตแน่นมากอะ่ะ หอมอะ่ะ อืม อืมเฮ้ยนี่อร่อย มันมีถั่วหลายชนิดอะ่ะ มีทั้งถั่วลิสง มีทั้งแอลมอนด์พีแฮนก็มี อร่อยค่ะแนะนำ ตัวที่สอง ก็ยังคงเป็น อ่า อันนี้ก็เป็นพิตาชิโอนะคะของเมจินะ แกะมาในซองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม อืมหอมมาก เป็นเม็ดๆแบบนี้ เป็นช็อกโกแลต แล้วก็มีถั่วพิสตาชิโอ อืม ใครที่ชอบพิสตาชิโอนะ รับรองว่าชอบแน่นอนอ่ะ หอม อร่อย ตัวถัดมา <laughs> ตัวนี้อีกแล้ว อันนี้ก็ของเมจิเหมือนกันนะคะ นี่เป็นถั่วเฮเซลนัทนะ เป็นคนอย่างที่บอกอ่ะ ชอบกินช็อกโกแลตแล้วก็ถั่ว พอเห็นอดไม่ได้ต้องซื้อ นี่ห่อจะเป็นสีทอง อุ๊ยทุกคนเม็ดใหญ่ค่ะ นี่ อืม อันนี้ก็อร่อยอ่ะ ใครที่ชอบเฮเซลนัทนะ ไปตามหอมมาก เม็ดใหญ่ด้วย พิสตาชิโอยังเม็ดเล็กนะ แต่ว่าเฮเซลนัทถั่วเม็ดใหญ่มาก อร่อยค่ะ วันนี้ <laughs> นี่ก็เหมือนกัน นี่เป็นของเมจิเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นถั่วแมคคาเดเมียนะ แกะแล้วจะเป็นแบบนี้นะทุกคน โอ้ย อยู่ในถาดสวยงามนะคะ นี่ อืม อันนี้โคตรอร่อย ผ่านมาก อร่อยมาก อันนี้แนะนำนะ เอาช็อกโกแลตให้หมดก่อนนะคะ ตัวนี้คุณคนนี้นะคะ คุณพิตาชิโอเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ชื่อว่า Not Color นะคะ อืม ลักษณะเม็ดก็จะเล็กๆแบบนี้นะคะ ขอเทียบกับอันนี้เป็นพิตาชิโออีกรอบหนึ่งนะคะ เม็ดเขาใกล้เคียงกันมากเลยสองอันเนี้ย ถ้าถามถึงความอร่อยนะ เราแอบเชียร์คุณคนนี้มากกว่าของเมจิ อร่อย แต่อันนี้ก็อร่อยนะ แต่ว่า กลิ่นอันนี้เขาจะชัดเจนกว่า ต่อไปเป็นกินอะไรอีกดีอ่ะ อันนี้นะคะ เป็นซุปหอย ถ้าใครไปเซเว่นแนะนำให้ซื้อเลยนะ เขาเป็นเหมือนแบบมิโซะแล้วน่า Amazing ตรงที่ว่า พอเราแกะหอยใช่ปะ เราใส่น้ำมิโซะ แล้วเราเติมน้ำร้อนอ่ะ จากหอยที่มันหุบฝาคุณ มันอ้าค่ะ กินง่ายเราไม่ต้องมาแกะแงะลำบาก อันนี้ the best แนะนำจริงๆ ขออนุญาตที่ไม่ลองให้ดูนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่หิวมิโซะ ตอนนี้หิวแต่ของหวาน ตัวถัดมา อันนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้ชอบมากซื้อกินที่เซเว่นบ่อยมาก เพราะว่ามันเพลินกินง่ายนะคะ เอ้ยเด้อเด้อเด้อ นี่ อร่อย <laughs> อันเนี้ย ต่างกับอันนี้นะคะ คืออันเนี้ยเขาจะเน้นถั่วลิสง แต่คุณคนเนี้ย เขาจะมีถั่วหลายชนิดมากกว่า อร่อยทั้งคู่คนละแบบ ถ้าชอบชอบทานถั่วหลายๆชนิดก็แนะนำเป็นตัวนี้ ถ้าชอบทานที่แบบ ถั่วลิสงแบบเดียวกินง่ายก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ อร่อยมาก จำได้ว่าเพื่อนนะชอบฝากซื้อมากๆ โดยโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกินขนมแบบนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองกินให้ดูนะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ชิ้นๆแบบนี้นะ ก็เป็น potato chip นั่นแหละ เพราะว่ามีหลายรสนะคะ อันนี้เป็นรส butter and soy sauce อร่อยนะ หอมเนย เป็นขนมหลอกเด็กที่กินเพลินมาก อืม แล้วมันดีตรงที่ว่า พอแกะถุงใช่ไหมคะ มันก็จะมีเป็นแบบเหมือนซิปล็อกให้เราด้วยอ่ะ กินไม่หมดก็เก็บได้อ่ะ อันนี้ดีชื่นชมนะคะ อันนี้กินง่ายและอร่อยขนมหลอกเด็ก ยังไม่หมด อันนี้เป็นช็อกโกแลตอีกแล้ว เดี๋ยวลองชิมดูนะ นี่ของเมจินะคะ อย่าว่านะ ถ้าใครดูตอนดึกหิวก็โทษเราไม่ได้นะ <laughs> อันนี้ลักษณะจะเป็น เล็กๆ แล้วก็แบนๆนะคะ เหมือนแคปซูลยาเลยอะ อืม อันนี้ก็อร่อย มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ ข้างนอกเคลือบช็อกโกแลต ข้างในเหมือนเป็นอารมณ์ เหมือนคุกกี้กรอบๆ คุกกี้ช็อกโกแลตแล้วก็เคลือบช็อกโกแลต เออ นี่ก็ดีนะคุณ กินง่าย ตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เห็นรูปแล้วอารมณ์เขาเหมือนเฟเรโร่นี่เป็นของลอตเต้นะคะ ก็เลยอยากลองชิมก็เลยซื้อมานะคะ อย่าถามหาเรื่องราคาของขนมแต่ละประเภทนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกโกยเห็นอะไรน่ากินซื้อซื้อซื้อหยิบหยิบหยิบเพราะว่าเซเว่นแต่ละสาขาหรือแบบร้านพวกสะดวกซื้อแต่ละสาขา มันจะไม่เหมือนกันไง เห็นอะไรน่ากินแล้วก็โกยไว้ก่อนเลย อุ้ยเม็ดเบ้อเร่อเลยอะคุณ อุ้ย หอม อ่ะ อืม มีความคล้ายกับเฟเรโร่แต่ต่างกันตรงที่ตรงว่าเฟเรโร่อ่ะเขาจะเป็นถั่วเฮเซลนัทใช่ปะ แต่อันเนี้ย เขาจะเป็นแอลมอนด์หอมนะ อร่อยเลยอ่ะถ้าอยากกินเฟเรโร่ก็อยากกินราคาที่ดีกว่าเฟเรโร่แนะนำคุณคนนี้ค่ะ อร่อยเลย ถัดมาเป็นของโปรดเราถ้าญี่ปุ่นทีไรเราต้องซื้อทุกครั้ง นี่ คือเราเป็นคนชอบกิน smoked cheese มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทหรือลอสัน คือถ้าเห็นนะจะต้องซื้อกลับแต่ว่ารอบนี้เราได้ที่เซเว่นนะคะ นี่นะคะเขาว่า คือไม่ได้ไปญี่ปุ่นสามกว่าปีเนาะประมาณสามปีกว่าได้ มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่ก่อนกินเนี่ยจำได้ว่า มันจะเป็นห่อที่แก่แล้ว แล้วเรากินได้เลยอะ่ะเหมือนสีเงินอะไรเงี้ยกินได้เลย แต่ตอนนี้เหมือนเขาห่อเป็นแบบ เป็นชิ้นๆ ก็ดีนะกินง่ายดีลักษณะเขาก็จะเหมือนคุณไส้กรอกจิ๋วเหมือนมินิค็อกเทลนะคะ อืม I love it คือถ้าใครชอบกินชีสเล่นอะ แนะนำเลย ให้ไปซื้อ มันฟินมาก มันหอมมาก ชีสมันแบบ melt ในปาก มีความสุข ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เพราะว่าขนมเรามีเยอะมากชอบกิน บ๊ายบาย